สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาชวนทำขนมเข่งนะคะ สูตรน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายแดง นี่ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้านะคะ มีน้ำเปล่า เกลือป่นนะคะ น้ำมันนี้เอาไว้สำหรับทากระทงนะคะ เรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่ใส่ไป เพราะว่าเราไม่ชอบแบบกินแป้งนิ่มเกินไป เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าใส่ไปด้วย เพื่อให้เนื้อขนมเราพอดี น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะ นี้ม๊าปูคนแรงไปกระเด็นออกนอกหม้อเลย แล้วก็ใส่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนที่เราผสมแป้งอยู่นี้เราก็ไปตั้งน้ำร้อนตั้งซึ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ขนมเราเสร็จ ตอนที่เราหยอดลงกระทงนะ น้ำต้องร้อนค่ะ ถ้าไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวแป้งมันจะนอนก้น ต้องให้น้ำต้มเดือดๆแรงๆ เราค่อยเอาไปนึ่ง เทใส่กระทงปุ๊บเราก็เอาไปตั้งไฟนึ่งเลย ค่ะแป้งก็จะเหลวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรองกันค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึง มันข้นเกินไปเดี๋ยวมันก็จะแข็ง มันจะกระด้าง แป้งก็จะกระด้าง ของม้าใส่น้ำตาลขนาดนี้นะคะถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาล ได้อีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรากรองแป้งกัน การกรองแป้งนี่เพื่อทำให้เนื้อขนมของเราเนียนไม่มีแป้งติดเป็นก้อนเป็นเม็ดๆนะคะ จะกรองอีกรอบนึงนะคะ เราได้เนื้อแป้งเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการพักแป้งไว้ประมาณสัก4 ชั่วโมงก็พอค่ะไม่ต้องเอาถึงคืนหรอกเสียเวลา เอาแค่ 2-3 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ นะเราก็พักแป้งไว้ก่อน หมักแป้งให้แป้งขึ้น เวลาเรานึ่งขนมก็จะนุ่มๆเนื้อขนมจะนุ่ม ตอนนี้เราก็หมักแป้งได้ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาหยอดขนมใส่กระทงกันนะคะ แล้วก็หยอดน้ำมันใส่กระทงไป ก่อนนะคะ เพื่อกันไม่ให้ขนมติด กระทงเวลาที่เรา แกะออกมาทาน จะได้แกะง่ายๆ ค่ะ แค่นี้ก็พอ ก่อนจะหยอดขนม ต้องคนแป้งก่อนนะคะ เวลาหยอดไม่ต้องใส่เต็มกระทงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันสุก แป้งมันจะอืดขึ้นอีก เอาประมาณนี้พอ ค่ะ เดี๋ยวมาขอหยอดให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หยอดขนมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งเลย ใช้เวลานึ่งประมาณ 40 นาทีนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ หาผ้าขาวบางมาคลุมฝาซึ้งไว้เพื่อไม่ให้น้ำหยดใส่หน้าขนมนะคะ แล้วก็ปิด เปิดไฟแรงเลยค่ะ เดี๋ยวขนมสุกแล้วเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขนมเราก็นึ่งมาจนครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ขนมก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ยกลงไปพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ สังเกตว่าถ้าขนมสุกนะ แป้งมันก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขนมก็จัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องม๊าปูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย